สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาไปกินหมูกะทะอยู่แถว ดี เค ค่ะ หัวละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ พี่น้องจ๋า มีพวกอาหารทะเลหลายหลาย พวกหมุก หมูหมึกกุ้งเยอะแยะเลยค่ะ โซนนี้ก็เป็นโซนผักพี่น้อง มีหมู มีเยอะแยะค่ะ ของสดอยู่ ก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะ แถวนี้ก็สิเป็นของหวาน พวกแตงโมผลหมากรากไม้ มีของหวาน มีไอติมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินหลายถ้วยคัก โซนนี้ก็เป็นพวกยำ พวกของทอดเด้อจ้า ของทอดก็สิมีพวกไก่ ปอเปี๊ยะ พวกเฟรนช์ฟรายทอดค่ะ มีข้าวพงข้าวผัดนำเด้อจ้า มีส้มตำ โซนนี้ก็สิเป็นโซนน้ำรีฟิลค่ะ นี่พี่น้อง ปูม้าสดสดเด้อ ข้อยหั้นมักมักยำปูม้าร้านนี้ น้ำยำเขาเจ้าก็แซ่บอยู่ ข้อยกินหั้นหลายจานอยู่ค่ะ ปิ้งย่างเขาเจ้าน้ำจิ้มก็แซ่บอยู่เดะ บรรยากาศนำร้านก็คนหลายเต็มโต๊ะเลยพี่น้องจ๋า